ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม
วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจจากแดนมังกรอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้อยู่กับรถที่มีนามชื่อว่า Polestar ทู Polestar คือแบรนด์ย่อยของ Volvo ที่เน้นทำตลาดด้านรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเป็นหลักและยานพาหนะแบบยุคใหม่ ซึ่งเมื่อต้นปี สองพันสิบแปด ทางแบรนด์ได้ทำตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นแรกออกไปบ้างแล้ว ก็คือ Polestar วัน ที่ใช้เครื่องยนต์แบบไฮบริดผ่านโครงสร้างแบบซีดานหรือรถเก๋งขนาดใหญ่ ซึ่งตัวรถนั้นจะมีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ดังนั้นเพื่อให้ตอบโจทย์กับผู้บริโภคที่อยากใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าทาง Polestar จึงขอเปิดตัว Polestar สอง ที่มีโครงสร้างคล้ายกับรถ เอส ยู วี ขนาดเล็ก พร้อมระบบการขับเคลื่อนสี่ล้อ ให้รถนั้นเทียบเท่ากับ Tesla Model สาม ซึ่งตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเจ็ด มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ตัวรถนั้นมาพร้อมกับ ห้า ประตู ห้า ที่นั่ง ส่วนห้องเก็บสัมภาระนั้นจุได้ถึง สี่ร้อยสี่ ลิตรเลยทีเดียว ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลังถึง สามร้อย กิโลวัตต์ แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ตัวรถสามารถขับได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง กิโลวัตต์ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความหรูหราอลังการมาพร้อมกับอุปกรณ์ไฮเทคอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงคอนโซลกลางที่รองรับมีเดียต่างๆ แถมยังควบคุมอุปกรณ์ต่างๆภายในรถได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนเมนูต่างๆได้อย่างง่ายดาย และมาพร้อมกับมาตรวัดที่แสดงผลแบบดิจิตอลที่แสดงถึงสถานะเลขไมล์และสถานะการใช้งานของตัวรถ ซึ่งราคาขายของรถ Polestar ทู นั้นเปิดตัวที่ยุโรปราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท ก็ถือว่าเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่ดูแนวสปอร์ตหรูหรา น่าสนใจและน่าใช้อย่างมากนะครับ แต่สำหรับในบ้านเรานั้นต้องรอลุ้นว่าทาง Volvo จะเอารถคันนี้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยหรือไม่ก็ต้องติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Polestar ทู ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ